ไดโนเสาร์แมลงโบราณตัวใหญ่ แมงมุมน่าขนลุก และแมลงที่น่ากลัวกลายเป็นสัตว์น่ารักไปเลย เมื่อเทียบกับสัตว์ประหลาดที่เคยอยู่บนโลกเมื่อประมาณ 500 ล้านปีก่อน อย่างเช่น นี่คือสิ่งมีชีวิตที่ว่ายน้ำเหมือนปลากระเบน และมีตา3ดวง ปากของมันดูเหมือนกบเหลาดินสอ มีกรงเล็บยาว2อันที่มีปลายแยก เหมือนคีมที่ยื่นออกมาจากหัว และเหงือกของมันอยู่ที่ด้านหลัง นี่ไม่ใช่สัตว์ประหลาดจากหนังวิทยาศาสตร์ นี่คือโมซูรา ซากของมันยังคงอยู่ในสภาพดีเยี่ยม เรามาดูพวกมันให้ละเอียด และศึกษาสัตว์ประหลาดที่มีความคล้ายคลึงตัวอื่นๆกัน การระเบิดของยุคแคมเบรียน จำชื่อนี้ไว้ ช่วงเวลานี้เรียกอีกอย่างว่าบิ๊กแบงทางชีววิทยา ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่มีสิ่งมีชีวิตต่างๆมากมายเริ่มปรากฏขึ้นในมหาสมุทรทั้งใหญ่ เล็ก และขนาดจิ๋ว บรรพบุรุษของสัตว์ในปัจจุบันเกือบทั้งหมด น่าจะถือกำเนิดขึ้นในช่วงการระเบิดของยุคแคมเบรียน ซึ่งกินเวลาตั้งแต่ 541 ถึง 485 ล้านปีก่อน มันเป็นช่วงเวลาที่นักล่าที่น่ากลัวและมีประสิทธิภาพอย่างแท้จริงปรากฏตัวครั้งแรกบนโลก หนึ่งในนั้นคือโมซูรา มันมีขนาดแค่นิ้วชี้ แต่คุณคงไม่อยากเจอสิ่งมีชีวิตแบบนี้ตอนว่ายน้ำในทะเลแน่ๆ ลองนึกดูว่ามันจะทำอะไรได้บ้างด้วยปากที่มีลักษณะเหมือนกบเหลาดินสอ และคุณคงซ่อนตัวจากมันไม่พ้นหรอก เพราะมันมีตาสองข้าง และมีตาใหญ่ดวงหนึ่งที่หน้าผาก โมซูราเป็นสัตว์ขาปล้องชนิดหนึ่ง นักวิทยาศาสตร์เรียกมันว่าผีเสื้อกลางคืนทะเล เพราะมันทำให้พวกเขานึกถึงผีเสื้อกลางคืน มันใช้กลไกคล้ายปีกเพื่อลอยตัวในน้ำเหมือนปลากระเบน สัตว์ประหลาดตัวนี้ค่อนข้างน่ากลัว แต่ลักษณะของมันอาจดูคุ้นตา เพราะมันเป็นญาติห่างๆของแมงมุม ปู ตะขาบ และผีเสื้อกลางคืนในปัจจุบัน นักวิทยาศาสตร์พบฟอสซิลของโมซูราอายุกว่า 506 ล้านปีหลายชิ้น แต่ต่างจากการค้นพบที่คล้ายกันอื่นๆ ฟอสซิลเหล่านี้ถูกเก็บรักษาไว้ในสภาพดีเยี่ยม ฟอสซิลที่พบมีกรงเล็บที่แหลมคม ขากรรไกรที่มีฟัน และเหงือกขนาดใหญ่ที่ส่วนหาง บางส่วนของฟอสซิลมีความชัดเจนมาก จนเห็นรายละเอียดกายวิภาคภายในของสัตว์ชนิดนี้ รวมถึงระบบประสาท ระบบไหลเวียนโลหิต และระบบย่อยอาหาร มันมีขาที่ต่อกันเหมือนแมลงและสัตว์จำพวกกุ้งในปัจจุบัน เมื่อสัตว์ประหลาดตัวนี้ว่ายอยู่ในทะเล มันน่าจะจับเหยื่อด้วยกรงเล็บแหลมยาวที่ยื่นออกมาจากหัว ญาติของโมซูราหลายตัวมีกรงเล็บที่มีหนามจำนวนมาก ซึ่งช่วยให้จับอาหารได้ แต่สิ่งมีชีวิตโบราณตัวนี้มีกรงเล็บที่เรียบ และแยกเป็นแฉกที่ปลาย ซึ่งเป็นสิ่งที่มันใช้จับเหยื่อ โดยใช้มันเหมือนตะเกียบจากนั้นก็เอาเข้าปาก แน่นอนว่านี่เป็นแค่การคาดเดา และไม่มีใครเห็นว่าสิ่งมีชีวิตตัวนี้ทำอย่างไรจริงๆ ต่างจากสัตว์อื่นๆที่คล้ายกัน ลำตัวส่วนหลังของโมซูรามีเหงือกอยู่มากมาย นักวิทยาศาสตร์ไม่รู้ว่าทำไมมันถึงเป็นแบบนี้ แต่พวกเขาสันนิษฐานว่าระบบหายใจที่ดูผิดปกตินี้ช่วยให้มันปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมที่มีออกซิเจนต่ำได้ เป็นไปได้ว่าโมซูราใช้ชีวิตแบบสืบพันธุ์อย่างกระตือรือร้นมาก ซึ่งต้องใช้ออกซิเจนสูง มันน่าขนลุก อันตราย และขยายพันธุ์ได้เร็ว เป็นคุณสมบัติที่ยอดเยี่ยมสำหรับนักล่าที่อันตรายที่สุดชนิดหนึ่งในสมัยโบราณ แต่โมซูรากินอะไร มันอาจจับหนอนและสัตว์ขาปล้องขนาดเล็กได้หลายประเภท เป็นเรื่องดีที่สัตว์ประหลาดตัวนี้มีชีวิตอยู่เมื่อนานมาแล้ว และมีขนาดเล็กมาก แต่จะเป็นอย่างไรถ้ามันมีขนาดใหญ่เท่าฉลาม และว่ายอยู่ในมหาสมุทรในปัจจุบัน บางทีมันอาจกลายเป็นสัตว์ที่ครองโลก และมนุษย์เราจะว่ายน้ำน้อยลงมากตามแนวชายฝั่ง โมซูราอาศัยอยู่ในน้ำ แต่ถูกค้นพบที่ชั้นหินเบอร์เจสเชลในเทือกเขาร็อกกี้ของแคนาดา ภูเขาหลายแห่งบนโลกเคยเป็นพื้นทะเล ที่เคยเป็นที่อยู่ของสิ่งมีชีวิตแปลกๆ หนึ่งในนั้นคือโอพาบิเนีย มันมีตา5ดวง ปากที่หันไปทางด้านหลัง มีงวงยาว และมีกรงเล็บแทนจมูก อะไรนะ มันแปลกเกินไปแล้ว แม้แต่ในหนังวิทยาศาสตร์ หรือแม้แต่ในอวกาศ ด้วยลักษณะที่แปลกประหลาดของมัน โอพาบิเนียอาจเป็นสิ่งมีชีวิตที่โดดเดี่ยวที่สุดในโลก นักวิทยาศาสตร์ไม่สามารถค้นพบสายพันธุ์อื่นที่คล้ายกับมันได้เลย จนกระทั่งไม่นานมานี้ มาพบกับยูเทาโรรา ดูเหมือนมันจะเป็นสายพันธุ์เดียวกับโอพาบิเนีย ลำตัวยาว 2.5 เซนติเมตร แบ่งออกเป็นร่อง 14-15 ร่อง แต่ละร่องมีปลายแหลม โอพาบิเนียมีลำตัวเหมือนกัน แต่ทั้งสองชนิดไม่น่าเป็นเพื่อนกัน ไทม์ไลน์ของพวกมันแตกต่างกันหลายล้านปี เราสันนิษฐานได้ยากว่าทำไมสัตว์ประหลาดเหล่านี้ถึงต้องมีโครงสร้างร่างกายที่แปลกประหลาดแบบนี้ ทำไมผู้สร้างหนังสมัยใหม่ถึงไม่ได้นำดีไซน์ของสัตว์เหล่านี้มาสร้างเป็นสัตว์ประหลาดอวกาศเท่ๆบ้างนะ โอเค พวกมันเป็นสิ่งมีชีวิตที่น่ากลัว แต่สิ่งมีชีวิตที่ประหลาดและไร้ประโยชน์ล่ะ นักวิทยาศาสตร์ค้นพบ ซู สัตว์ที่ไม่มีขาและไม่มีหัว แต่ด้านในมาอยู่ด้านนอก หา สิ่งมีชีวิตอายุกว่า 444 ล้านปีตัวนี้ถูกค้นพบในแอฟริกาใต้ ทางตอนเหนือของเคปทาวน์ พวกเขาเรียกมันว่าซูตามชื่อแม่ของผู้ค้นพบ จริงๆ แล้วมันเป็นสัตว์ขาปล้องสายพันธุ์ใหม่ที่อาจอาศัยอยู่ในน้ำที่มีออกซิเจนต่ำ สัตว์ชนิดนี้ถูกพลิกด้านในมาไว้ด้านนอก และส่วนเปลือกนอกที่มีขาและหัวก็หายไป แร่ธาตุทำให้กล้ามเนื้อ เส้นเอ็น และแม้แต่ลำไส้ของซูถูกเก็บรักษาไว้บนฟอสซิล การค้นพบซากของสิ่งมีชีวิตโบราณที่มีรายละเอียดมากขนาดนี้ถือเป็นความสำเร็จครั้งใหญ่ แต่นักวิทยาศาสตร์ยังระบุวิวัฒนาการของสปีชีส์นี้ไม่ได้ พวกเขามั่นใจว่ามันเป็นสัตว์ขาปล้องในทะเลยุคดึกดำบรรพ์ โอเค เราจะเห็นได้ว่าเมื่อ 500 ล้านปีก่อน โลกเต็มไปด้วยสัตว์ประหลาดที่น่ากลัว ซึ่งโชคดีที่ตอนนี้มันสูญพันธุ์ไปแล้ว แต่ว่าต้นไม้ล่ะ พวกมันเหมือนที่เราเห็นตอนนี้หรือเปล่า หรือมีอย่างอื่นด้วย มีอะไรน่ากลัวไหม โอ้โห มีสิ นักวิทยาศาสตร์ค้นพบสิ่งมีชีวิตชนิดใหม่ที่คล้ายต้นไม้หรือเห็ด มันมีขนาดใหญ่และมีโครงสร้างที่เรียบง่ายมาก เชิญพบกับโปรโตแท็กซิตี้ มันเป็นแค่ไม้ขนาดใหญ่ที่มีปลายมนๆโผล่ออกมาจากพื้นดิน มันเรียบไม่มีเปลือกไม้แบบต้นไม้ทั่วไป และดูเหมือนเห็ดที่ไม่มีหมวกมากกว่า แต่เมื่อไม่นานมานี้ นักวิทยาศาสตร์ค้นพบว่ามันไม่ใช่เห็ดเลย โปรโตแท็กซิตี้น่าจะเป็นส่วนหนึ่งของสิ่งมีชีวิตที่เราไม่เคยรู้จักมาก่อน โปรโตแท็กซิตี้ถือเป็นสิ่งมีชีวิตขนาดยักษ์ชนิดแรกในประวัติศาสตร์ของโลกที่อาศัยอยู่บนบก มีอยู่เมื่อประมาณ 420-375 ล้านปีก่อนในยุคดีโวเนียน เป็นช่วงเวลาที่พืชเริ่มแพร่กระจายไปทั่วผืนดินแห้งๆ และก่อตัวเป็นป่าขนาดใหญ่ เมื่อเวลาผ่านไป พืชก็เริ่มงอกใบและสร้างรากในดิน จากนั้นพืชเมล็ดก็ปรากฏขึ้น การสร้างอาณานิคมบนผืนดินได้เริ่มต้นขึ้น สัตว์ขาปล้องกลุ่มแรก เช่นตะขาบ แมงมุม และสัตว์ที่เราไม่ค่อยชอบอื่นๆเริ่มเดินไปมาในป่าเหล่านั้น ในขณะเดียวกัน ในน้ำก็เต็มไปด้วยความหลากหลายทางชีวภาพมากมาย มีมหาทวีปขนาดใหญ่บนโลก และส่วนเล็กๆเริ่มแยกตัวออกจากกัน ในช่วงเวลานี้ โปรโตแท็กซิตี้สูงตระหง่านเหนือผืนดิน บางต้นสูง 8 เมตร และกว้าง 1 เมตร มีลักษณะคล้ายบ้าน 3 ชั้นและหนาเท่าต้นปาล์ม แต่มันคืออะไร พืช เห็ด สาหร่ายหรือเปล่า นักวิทยาศาสตร์ค้นพบพวกมันในช่วงกลางศตวรรษที่ 19 แต่พวกเขาเพิ่งทำการวิเคราะห์ทางเคมีในปี 2007 นี่เอง ผลการวิจัยแสดงให้เห็นว่ามันน่าจะเป็นเห็ดขนาดยักษ์ แต่ในปี 2025 นักวิทยาศาสตร์ได้หักล้างข้อสรุปนี้ไป ปรากฏว่ามันอาจเป็นรูปแบบชีวิตที่เราไม่รู้จัก ซึ่งมีอยู่แยกจากอาณาจักรเชื้อรา สัตว์ พืช และโปรติส นักวิทยาศาสตร์สังเกตเห็นว่าด้านในของโปรโตแท็กซิตี้ประกอบด้วยท่อจำนวนหนึ่ง ซึ่งมีลักษณะคล้ายกับท่อในเห็ด แต่ท่อของพวกมันแตกแขนงและเชื่อมต่อกันในลักษณะที่แตกต่างกัน พวกมันยังมีองค์ประกอบทางเคมีที่แตกต่างกันด้วย ส่วนประกอบหลักของเห็ดคือไคติน แต่โปรโตแท็กซิตี้มีสารเคมีที่คล้ายกับลิกนิน ซึ่งเป็นสารที่พบในเปลือกของต้นไม้และพืชชนิดอื่น และโครงสร้างทางกายวิภาคของมันก็แตกต่างจากโครงสร้างของสิ่งมีชีวิตใดๆที่เรารู้จัก แล้วพวกมันทำอะไรบนโลกนี้ แค่ชิลๆและดูการเบ่งบานของชีวิตหรอ พวกมันผลิตผลไม้บางอย่าง เช่นกล้วยที่มีตาและกรงเล็บหรือเปล่า นักวิทยาศาสตร์ก็ไม่รู้ ถ้ามันเป็นสิ่งที่ถูกนำมาจากอวกาศล่ะ หรือถ้ามันเป็นดอกไม้ที่อารยธรรมอื่นปลูกไว้ล่ะ คุณคิดว่ายังไงบ้าง?